สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวเชฟตา2ชั้นนะครับ ตัวนี้เครื่อง 2005 นะครับผม รถพร้อมใช้นะครับ รถเจ้าของใช้งานปกตินะครับ ภาษี66ครับผม เครื่องดีครับผม คันนี้ขับมาจากพัทยาครับผม นะ แม็กสวยนะครับ แต่ยาง จะให้ดีต้องเปลี่ยนนะฮะ รถคันนี้มีเปลี่ยนยางก็คือจบเลย นี่ ภายในสวยนะครับ นะฮะ ภายในสวย นี่ข้างหลังสวยนะฮะ เครื่องฟิตตาติดง่ายนะครับผม รถเดิมๆนะครับ ไม่มีควันไม่มี remap อะไรนะฮะ เดิมๆครับผม ตรงนี้ยังแต้มสีหัวอยู่เลยนะฮะ เดิมๆไม่เคยแกะครับผมนี่ ตะคงตะเข็บเดิมนะฮะ สีสวยนะครับ นี่ฮะ เนียนๆครับผม นี่เดิมๆเลย ประตูปึ้งปัก นะ นี่นะ หมุดหมดอยู่ครบหมดนะเดิมๆ เสียงเครื่องก็เงียบๆนะครับ ระบายมีนิดๆครับผม ปกติครับตัวนี้ นะฮะ โอเคครับยังไงสนใจติดต่อได้นะครับเชฟตา2ชั้นเครื่องคอมมาเร็วราคาทีปอาครับผม